มาค่ะทุกคน วันนี้คุณยายจะมาทำขนมงาทอด อันเนี้ยคุณยายทำไส้มาใส่ไว้ในตู้เย็น ปั้นไส้ก่อน แล้วก็เนี่ย อันนี้ แป้ง ผสมกับ ฟักทอง เนื้อเหลืองๆ ผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะคลุกกับงา งาดำงาขาวรวมกันค่ะทุกคน เดี๋ยว เรามาปั้นเลยจ้า ปั้นไส้กัน ไส้ถั่วเหลือง กับพริกไทย เนี่ย ปั้น อืม เหนียวดีมากเลยนี่ คุณยายวันก่อนคุณยายก็ทำขนมขนมเทียน ไส้เค็ม อันเอาขนมเทียนไส้เค็มนี่แหละจะมาทำ งาทอด คุณยายล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้ถั่วเหลืองเหนียวค่ะ เหนียวดี ปั้นเป็นรูปก้อนกลมๆ พริกไทยใส่เยอะๆเลย ก็ไส้ขนมเทียนนี่แหละ ไส้ขนม เทียนไส้เค็ม ไส้ถั่วเหลืองไส้เค็ม ต่อไปเรามาปั้นแป้งนะคะ นี่คุณยายมาปั้นแป้ง แล้วก็จะคลุกกับงา แป้ง อื้อหือนุ่มดีจังเลย อู้ไส้เยอะมาก ไส้ใหญ่ <laughs> ต้องค่อยๆละ อืม ไส้ใหญ่มากค่ะทุกคน ประมาณนี้ นี่ แล้วก็คุณยายก็จะมาคลุกงาเลย คลุกงาเลยนะคะ นี่ค่ะ งา งาดำกับงาขาวค่ะ เนี่ย สวย คลุกงาเลย เนี่ย งาดำมาขาว ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน ต่อไปคุณยายก็จะเอาไปทอดนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนทอดนะคะ เนี่ย ไฟร้อนแล้ว เออน้ำมันร้อนแล้ว ไฟอ่อนๆจ้า ต้องใจเย็นมาก สวยมากเลยค่ะทุกคน แต่คุณยายใส่งาดำเยอะไปหน่อยมันก็เลยดูดำ งาขาวงาดำ งาขาวก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าพอคลุกกับงาดำแล้วมันงาดำมันจะออกสีดำเยอะกว่า เน้นงาเยอะๆเนี่ย ทำขายจะได้กำไรไหมนี่ งาเยอะมาก กลิ้งเขาไปมาไปมาดูซิงาไม่ค่อยจะไม่หลุดนะ เพราะว่างาเข้าไปในเนื้อ เอ่อแป้งข้าวเหนียว คลึงเขาเบาๆเขาสุกแล้วเนี่ย เนื้อข้างในจะจะกลวงเลยเนี่ย กรอบนอกนุ่มใน แต่คุณยายก็ โอ้ใช้เวลาเยอะเลย Hello honey.
Hello.
<laughs> I'm cooking.
You stopped your balls from exploding?
What?
No more exploding balls?
No, that's good. Look. Look, a lot of sesame seeds.
So it just cooked too fast last time.
Yeah, and too hot. So I just take time slowly like that. How's your day?
Yeah.
Good?
Yeah, I survived it.
Six o'clock, yeah?
I survived it. No.
Oh,
Half past five.
half past five.
Oh no, quarter to, uh, it's quarter to five.
Quarter to five. Oh, you finish early.
Yeah.
That's good.
Last down.
Mm.
Uh, yes. All good. And your day?
<laughs> Be busy cleaning the house, make the bed, and cooking, watching clothes. I change the bed too.
Oh. Be careful of your back.
Mm. Mm.
Yeah. No breakages before we go to Thailand.
Oh no, no, yeah, be careful. Mm.
Yes.
That's very good. Look at that. I think ready now. Wow. So good.
Okay, I'm going to um, just check my email.
โอเค สุกแล้วทุกคน นี่กำลังงามเลย ไม่ไม่แตกไม่นี้เลยนะ ไฟ เบามาก
Oh, it's got a little bit, isn't it?
แล้วก็งาเยอะมากเนี่ย งาดำคราวหน้าคุณยายจะใส่งาขาวเยอะๆ อันนี้งาดำเยอะ โอ้ นี่ สวย ไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน อันสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟ อื้อหือสวยมาก สวยมาก เอาไว้ให้เย็นก่อน แล้วค่อยมาชิมกันค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คุณยายทอดแบบกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเรามาชิมกัน มาชิมกันนะคะ มามาดูชิมดูว่าเป็นยังไง อือหือ แข็งกลิ้งเลยเนี่ย เดี๋ยว มาแกะ อือหือ เหลืองเหลืองไส้เต็มเลย แล้วก็แป้งก็สีเหลืองเพราะว่าฟักทอง อืม อือหือ อืม อร่อยมากทุกคน อืม อืม อร่อย อืม ไส้เค็มไปหน่อย <laughs> เพราะว่าคุณยายเอา ขนมเทียนไส้เค็มมาทำ อืม แต่อร่อย หอมมากๆเลย เพราะว่า เม็ดงา เม็ดงาเยอะ หอมเม็ดงา แต่เม็ดงาเยอะไปหน่อย เม็ดงาสีดำเยอะ แล้วข้างหน้า จะใส่เม็ดงาสีขาว เม็ดงาสีดำไม่ใส่เยอะ